สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ boardgame สนุกครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง boardgame หนึ่งที่ผมเคยพูดถึงบ่อยมากๆเลย แต่ไม่ได้มีโอกาสทำคลิปวิดีโอรีวิวหรือว่าทำคลิปวิดีโอโอเวอร์วิวของเกมนี้สักทีหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ผมเริ่มมีอุปกรณ์ครบครันมากขึ้นแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำวิดีโอโอเวอร์วิวเกมนี้ให้เพื่อนๆดู แต่ขอเวลาผมเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะครับ
Hay en mi Cuba una nueva vida. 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 Soy obrero de mi Cuba. Trabajo con gran tesón, porque la patria me pide aumentar la...
ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับระบบของตัวเกม CUBA LIBRE เนี่ยเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของประเทศคิวบากันสักเล็กน้อย เพื่อที่จะได้รู้สึกอินมากขึ้นตอนที่เรารู้จักระบบของเกมแล้วครับ ทีนี้ต้องบอกเลยว่ามีหลายฝ่ายหลายประเทศมากที่มาเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของคิวบา ตั้งแต่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่เข้ามากว้านซื้อที่ดินของคิวบาตั้งแต่ประมาณช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อย ทำให้ประเทศนี้เนี่ยก็เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ของประเทศนี้พอสมควรเลยแต่จุดพลิกผันเนี่ยมันเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าสอง ครับ เพราะว่าเกิดการรัฐประหารขึ้นโดยฟูเจนโช บาติสตา เขาเนี่ยล้มรัฐธรรมนูญ แล้วก็ตั้งตนเองเป็นผู้นำประเทศ ทำให้ประเทศคิวบาเนี่ยกลายเป็นระบอบเผด็จการทหาร ซึ่งประชาชนจำนวนมากก็ไม่เห็นด้วย แล้วก็ออกมาต่อต้านนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือฟิเดล คาสโตรผู้มีชื่อเสียง โดยในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมปี หนึ่งเก้าห้าสาม เนี่ยเขานำกลุ่มคน หนึ่งร้อยหกสิบ คนเนี่ยบุกไปที่ฐานทัพที่เมืองซานติอาโก ถึงแม้ว่าเขาจะพ่ายแพ้แล้วก็ผู้ติดตามส่วนใหญ่จะถูกฆ่าเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามเขาได้สร้างชื่อเสียงโด่งดังมากจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น และเขาก็นำชื่อ เขาก็นำวันที่ที่เขาไปบุกเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลก็คือ ยี่สิบหก July หรือ ยี่สิบหก กรกฎาคมนั่นเอง ทีนี้ต่อมาฟิเดล คาสโตรก็ได้รู้จักกับหมอเชเกวาราผู้โด่งดังนะครับ ที่มักจะอยู่ท้ายรถบรรทุกเนี่ยโดยที่กลุ่ม ยี่สิบหก July เนี่ยก็ใช้ทุกวิถีทางนะครับในการต่อต้านรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้แบบกองโจร หรือแม้แต่การ propaganda พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มคนในประเทศอื่นๆ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา ทำให้มีทรัพยากรมีปืนมีเงินเนี่ยส่งมาช่วยเหลือจากประเทศอื่นเป็นอย่างมาก ทีนี้ต้องบอกว่า popularity หรือความนิยมของกลุ่ม ยี่สิบหก July เนี่ยโด่งดังมากเลยนะครับ อย่างทุกคนก็อาจจะเคยเห็นเชเกวาราไปให้สัมภาษณ์ถึงสหรัฐอเมริกาเลย ทำให้เมื่อ popularity ของกลุ่ม ยี่สิบหก July มากขึ้นเนี่ยตัวรัฐบาลของบาติสตาคิวบาเนี่ยก็เริ่มเป็นที่นิยมน้อยลงเรื่อยๆ สหรัฐเองเนี่ยก็เริ่มลดการช่วยเหลือจนถึงขั้นในปี หนึ่งเก้าห้าแปด เนี่ยสหรัฐก็ถอนการช่วยเหลือบาติสตาอย่างสิ้นเชิง ทำให้ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า บาติสตาก็ตัดสินใจที่จะหนีออกไปจากประเทศคิวบาเลย แล้วในปีเดียวกันนั้นเนี่ยกลุ่ม ยี่สิบหก July ก็สามารถที่จะยึด คิวบาได้สำเร็จ แล้วก็เปลี่ยนแปลงให้คิวบาเนี่ยกลายเป็นคอมมิวนิสต์จนถึงทุกวันนี้ นี่คือประวัติศาสตร์กระแสหลักของคิวบานะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราลองศึกษาอย่างรายละเอียดเนี่ยเราก็จะพบว่ามันก็มีกลุ่มอื่นๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความขัดแย้งนี้เช่นกัน อย่างเช่นกลุ่มแรกคือกลุ่ม Directorio ครับ กลุ่ม Directorio เนี่ยเป็นกลุ่มนักศึกษาชนชั้นกลางครับ โดยที่พวกเขาเองก็ต่อต้านรัฐบาลเหมือนกัน อย่างไรก็ตามเนี่ยในขณะที่ ยี่สิบหก July เนี่ยต้องการเปลี่ยนระบอบของประเทศให้กลายเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ย ทางกลุ่ม Directorio เนี่ยต้องการเปลี่ยนให้กลับไปเป็นประชาธิปไตยเฉยๆครับ คือพวกเขาเป็นกลุ่มนักศึกษาชนชั้นกลางเขาไม่ได้ต้องการคอมมิวนิสต์ เขาต้องการให้คิวบาเนี่ยกลับไปเป็นประชาธิปไตยเหมือนก่อนที่บาติสตาเนี่ยจะทำการรัฐประหาร นอกจากกลุ่ม Directorio เนี่ย Directorio เนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่ม Syndicate หรือว่าพวกกลุ่มอาชญากร พวกนายทุนที่ค้ายาเสพติดเปิดบ่อนเนี่ยอยู่ในคิวบาครับ ซึ่งพวกนี้เขาก็ไม่ได้สนใจหรอกครับว่าใครจะขัดแย้งหรืออะไรครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็เห็นภาพรวมของประวัติศาสตร์คิวบาในยุคนั้นแล้ว เราไปรู้จักกับตัวเกมกันเลยดีกว่า เอาละครับ ทีนี้เราก็มาเข้าใจกับภาพรวมของ boardgame CUBA LIBRE กันเลยดีกว่าครับสำหรับเกมนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น สี่ ฝ่ายทั้งหมดด้วยกัน เริ่มจากฝ่ายแรกก็ครับก็คือฝ่ายรัฐบาล ต่อมาคือฝ่าย ยี่สิบหก July ที่ต่อต้านรัฐบาล แล้วต่อมาก็คือฝ่าย Directorio ที่ต่อต้านรัฐบาลเช่นกัน แล้วก็ฝ่ายสีเขียวคือ Syndicate ที่เป็นฝ่ายนายทุน คาสิโน ค้ายาพวกนี้นะครับ โดยที่ในเกมนี้เนี่ยจะมีแค่ฝ่ายเดียวเท่านั้นที่จะชนะได้ อย่างไรก็ตามแต่ละฝ่ายเนี่ยมีวิธีชนะที่ไม่เหมือนกันเลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันทีละฝ่ายเลยนะครับ เริ่มจากฝ่ายรัฐบาลนะฮะสำหรับฝ่ายรัฐบาลในเกมนี้เนี่ยเป้าหมายของเขาก็คือทำให้ประชาชนในคิวบาเนี่ยสนับสนุนเขาให้มากที่สุด ทีนี้เราลองมาดูสักสถานที่หนึ่งก่อนนะครับ อย่างเช่นสถานีที่ชื่อว่ามาทันซาเนี่ย ถ้าจะสังเกตเห็นเนี่ยจะพบว่า หนึ่ง จะมีตัวเลขอยู่นะครับ แล้วก็จะมีกล่องใหญ่ แล้วก็ตามด้วยกล่องเล็กครับ ทีนี้เลขหนึ่งนี้หมายถึงประชากรที่อยู่ในมาทันซาครับ แสดงว่าในนี้มีประชากรอยู่จำนวนหนึ่ง ส่วนกล่องใหญ่นี้นะครับ แสดงให้เห็นว่าใครเนี่ยที่ควบคุมสถานที่นี้อยู่ เนื่องได้ว่าไม่มี marker อยู่เลย แปลว่าไม่มีใครควบคุมมาทันซาเลย และสุดท้ายกล่องเล็กนะครับ จะแสดงให้เห็นว่าประชาชนที่อยู่ในมาทันซาเนี่ยสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนรัฐบาลครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยมันมี marker ที่เขียนว่า passive opposition คูณหนึ่งสีแดงอ่อนๆอยู่ แสดงว่าประชาชนที่นี่เนี่ยไม่ค่อยชอบรัฐบาลเท่าไหร่ครับ ทีนี้เราลองดูอีกสักเมืองกันนะครับ เมืองฮาวาน่าเป็นเมืองหลวงเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นวงกลมเนี่ย แต่องค์ประกอบมันก็เหมือนกันครับ อย่างแรกก็คือมันมีประชากรที่ประชากรมันเยอะเลยมี หก คน ต่อมามันก็มีสัญลักษณ์ว่า government control แปลว่ารัฐบาลควบคุมพื้นที่นี้อยู่ อ่า แปลว่ารัฐบาลควบคุมประชาชนทั้ง หก คนอยู่ และสุดท้ายกล่องเล็กๆเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเข้มเขียนว่า active support คูณสอง แปลว่าประชาชนทั้ง หก คนนี้เนี่ยชอบรัฐบาลมากๆเลยครับ พอเราเห็นอย่างนี้แล้วก็ลองไปดูนะครับว่า เนี่ยประชากรมีหกคนใช่ไหมครับ เสร็จแล้วสนับสนุนรัฐบาลมากๆ เขียนว่าคูณสองเลย ก็เอาหกเนี่ยไปคูณสอง แล้วก็จะได้สิบสอง นี่ก็คือแต้มของฝ่ายรัฐบาลครับ โดยที่เป้าหมายของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้า ครับ แปลว่าเขาต้องการให้ประชาชนในคิวบาเนี่ยสนับสนุนเขาให้ได้ถึง สิบเก้า ครับผม ต่อมาฝ่ายสีแดงในทางตรงกันข้ามกันเลย ของฝ่ายสีแดงเนี่ยเป้าหมายของเขาก็คือทำให้ประชาชนเนี่ยต่อต้านรัฐบาลครับให้ได้ทั้งหมด สิบหก ยกตัวอย่างเมืองที่ต่อต้านรัฐบาลอยู่ก็คือเซียรามาสตรา ไม่รู้ผมอ่านถูกไหมนะ จะเห็นว่าเมืองนี้มีประชากรอยู่หนึ่งคนใช่ไหมครับ แล้วก็มีกล่องเล็กเนี่ยมันมีสัญลักษณ์ Active Opposition สีแดงเข้มเลยคูณสอง ก็ให้เอาหนึ่งมาคูณสอง อันนี้ก็คือแต้มของฝ่าย ยี่สิบหก July ที่ต่อต้านรัฐบาลนี่แหละครับ แต่นอกจาก นอกจากแต้มจากการไม่สนับสนุนแล้วเนี่ยเขายังได้แต้มจากฐานด้วยครับ Base and Opposition หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าทุกๆฐานทัพของเขาที่อยู่บนกระดานเนี่ยก็จะบวกไปอีกแต้มหนึ่งครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้เริ่มเกมมาเนี่ยเขามีแต้มอยู่ที่เจ็ด เพราะว่าเขามีฐานอยู่หนึ่งอัน เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มีประชาชนเนี่ยไม่สนับสนุนเขา ไม่สนับสนุนรัฐบาลอ่ะรวมกันแล้วเนี่ยหกก็เลยรวมกันได้เป็นเจ็ดนั่นเองครับ โอเค หวังว่าจะยังตามกันทันนะ ต่อมานะครับฝ่ายสีเหลืองเนี่ยฝ่ายสีเหลืองเขาไม่ได้ต้องการเขาไม่สนใจครับว่าประชาชนจะสนับสนุนฝ่ายไหน เขาแค่ต้องการที่จะควบคุม control คนเท่านั้นเอง หมายความว่าอะไรครับ เราลองมาดูที่นี่กันเลยดีกว่า อย่างเช่นที่นี่เมืองนี้นะครับ สังเกตเห็นว่ามีประชาชนหนึ่งคน แล้วก็มีสัญลักษณ์ ดี อาร์ ก็คือ Directorio สีเหลืองเนี่ยควบคุมอยู่ แล้วก็มีสัญลักษณ์ต่อต้านรัฐบาล สำหรับฝ่ายสีเหลืองครับเขาไม่สนใจเลยว่าใครจะต่อต้านใครตรงนี้ เขาสนแค่ว่าเขาควบคุม สถานที่นั้นอยู่หรือเปล่า ถ้าเขาควบคุมอยู่เนี่ยเขาก็จะได้ประชากรหนึ่งคนเนี้ยมาเป็นแต้มเขา ทีถ้าทุกคนสังเกตดูทั้งกระดาษเลยตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมีแค่ที่นี้แหละครับที่สีเหลืองควบคุมอยู่ ก็เลยทำให้แต้มเริ่มต้นของสีเหลืองมีแค่หนึ่งเอง โดยที่เป้าหมายเขาเนี่ยต้องการที่สิบนะครับ ดังนั้นเนี่ยฝั่งสีเหลืองเนี่ยก็ต้องการแต้มจากการควบคุมโดยที่ไม่สนหรอกว่าประชาชนจะสนับสนุนฝ่ายไหนอ๋อนอกจากแต้มจากการควบคุมแล้วเนี่ยเขายังได้แต้มจากฐานด้วยนะครับ ก็คือถ้าเขามีฐานเนี่ยอยู่บนกระดานเยอะเขาจะได้แต้มบวกเยอะตามขึ้นไป และฝ่ายสุดท้ายคือฝ่ายนายทุนครับที่ไม่สนใจใครที่สุดแหละ ฝ่ายนายทุนเนี่ยมีเป้าหมายก็คือต้องการเก็บเงินครับ เงินให้ได้ถึง สามสิบเอ็ด อ่าและ ต้องเปิดบ่อนให้ได้ ถึงแปดแห่ง ซึ่งตอนนี้เขามีบ่อนอยู่แล้ว สาม แห่งนะครับบนกระดาน แล้วเขาก็มีเงินอยู่แล้วเนี่ยสิบห้า แปลว่าเขาต้องการที่จะเก็บเงินให้ถึง สามสิบเอ็ด แล้วก็เปิดบ่อนให้ได้ถึง แปด แห่ง โดยที่ไม่ต้องสนหรอกว่าประชาชนเขาจะทะเลาะกันหรือเปล่า สนแค่ว่าตัวเองเนี่ยมีบ่อน เยอะไหม แล้วก็ทำเงินเนี่ยได้เยอะหรือเปล่า สมกับเป็นนายทุนจริงๆเลยนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยมีวิธีชนะแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ต่อไปเราจะมาถึง flow เกมกันเลยครับ สำหรับ flow เกมใน CUBA LIBRE นะครับผมจะใช้การ์ดครับผมเป็นตัวขับเคลื่อนหลัก โดยที่เราจะมี deck อยู่ตรงกลางเนี่ยหนึ่งกอง อันนี้คือ deck เดียวเลยนะ ความจริงมันจะหนากว่านี้แต่ผมหยิบมาแค่นิดเดียว เอาที่เมื่อ เล่นปุ๊บเนี่ยเราก็จะจั่วการ์ดขึ้นมาหนึ่งใบครับ มันอาจจะเงาสะท้อนหน่อยนะปุ๊บ อ่า ให้เราเปิดการ์ดมาหนึ่งใบ เสร็จแล้ว ใบบนสุดให้เราเปิดด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นว่า อนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง ทีนี้ใบนี้ครับ ใบนี้คือใบสำคัญ ก็คือใบหลักที่เรากำลังเล่นอยู่ณปัจจุบัน โดยที่สิ่งแรกที่เราดูเลยนะครับ ก็คือนี่ครับ เหลือง น้ำเงิน เขียว แดง อ่า คือสัญลักษณ์ของแต่ละฝ่าย นี่นะครับจะกำหนด turn order ของแต่ละฝ่ายในตานี้ ที่จริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่เรียกว่า turn order เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนใน สี่ คนนี้นะครับที่จะได้เล่น action หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราต้องมาดูนี่ครับ อันนี้คือ sequence of play นะครับ อาจจะดูซับซ้อนนิดหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดครับ เมื่อเรามาเห็นตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าหนึ่งนะครับมันจะมี ตัว token marker ของแต่ละฝ่าย สี่ ฝ่าย ฝ่ายละอันนะครับวางอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่า eligible factions เสร็จแล้วมันก็จะมีกล่องอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้อ่าเป็นแบบโอ้โหอะไรเนี่ยหนึ่ง faction โอ พี สอง faction อะไรเนี่ยโอ้โหวุ่นวายหมด ข้ามไปก่อน และสุดท้ายจะมีช่องที่เขียนว่า ineligible factions ครับ หมายความว่าอะไรครับ อย่างแรกเนี่ยให้เราไปดูที่การ์ดนะครับผม จะสังเกตเห็นว่าที่การ์ดใบนี้เนี่ยมันจะมีอ่า สีเหลืองมาเป็นสีแรกเลย แล้วก็ตามด้วยสีน้ำเงิน แล้วก็มีสีเขียวกับสีแดง วิธีการก็คืออย่างแรกเนี่ยให้เราถามสีเหลืองว่า สีเหลือง คุณจะเล่นไหม อ่า ถ้าสีเหลืองบอกว่าไม่เล่น ก็เอาสีเหลืองไปไว้ตรงนี้ แปลว่าสีเหลืองผ่านครับ แล้วก็ถามคนต่อไป สีน้ำเงินเล่นไหมอ่ารัฐบาลเล่นไหม ถ้ารัฐบาลไม่เล่นอีก ก็ กลับไป ไว้ที่ pass เหมือนกัน ก็ถามสีเขียวต่อ สีเขียวไม่เล่นก็สีแดงไม่เล่นก็สรุปไม่มีใครเล่นเลย ก็ก็เป็นไปได้นะครับ สมมติสีเหลืองบอกว่าสีเหลืองเล่นครับ สีเหลืองก็ต้องเลือกครับว่าจะทำ action ไหนระหว่าง หนึ่ง สอง สาม action ธรรมดานะครับ อันนี้คือ action ธรรมดา หนึ่ง faction operation only เป็นตัวย่อนะครับ อันที่ สอง เป็น action พิเศษอ่าและอันที่ สาม เป็น action event ผมอธิบายง่ายๆแบบนี้ดีกว่า ถ้าสีเหลืองเลือก event นะครับ เขาก็จะใช้ event ของการ์ด ถ้ามันเขียนว่าให้ทำอะไรก็ ว่ากันไป resolve กันไปตามนั้น ก็คือเล่น event ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเกิดสีเหลืองเปลี่ยนใจบอกว่าปุ๊บเล่น operation อ่าแบบ พิเศษมีคำว่า special activity ด้วยเนี่ย สีเหลืองก็จะได้ทำ operation แบบ special activity หนึ่งอย่างครับผม อ่า เมื่อเขาทำเสร็จแล้วต่อมา ให้ถามสีน้ำเงินว่าจะทำไหม ทีนี้แตกต่างแล้วนะ เพราะว่าถ้าถ้าสีน้ำเงินบอกว่าทำเนี่ย สีน้ำเงินจะต้องไปต่อจากสีเหลืองเท่านั้น อืม แปลว่าสิ่งที่สีน้ำเงินทำได้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าสีเหลืองเนี่ยเขาไปลงช่องไหน ถ้าสีเหลืองไปลงช่องนี้ สีน้ำเงินก็ไปได้แค่ช่องนี้ ถ้าสีเหลืองไปลงช่องนี้ สีน้ำเงินก็ไปได้แค่ช่องนี้ โอ้โห มีผลมากเลย ดังนั้นบางทีสีน้ำเงินอาจจะบอกว่า ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากได้ เราก็จะไปถามสีเขียวแทน สีเขียวก็อาจจะบอกว่าอ่ะก็ได้ เล่นก็ได้ อะไรแบบนั้นเป็นต้นไปนะครับ ทีนี้สมมุติว่าสีน้ำเงินผ่านแล้วเป็นสีเขียวมาเล่นแทนอย่างนี้ ก็จะเป็นสีเหลืองเนี่ยเขาก็จะได้ทำ action พิเศษหนึ่งอย่าง และสีเขียวก็จะทำ action ที่น้อยลงมาจะเขียนตาม ผมจะไม่ลงรายละเอียดวันนี้ เพราะคิดว่ามันค่อนข้างซับซ้อนไปหน่อย ไว้เดี๋ยวเรามาอธิบายกันอีกครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวกลัวเทปนี้มันจะยาวเกินไป หลังจากนั้นเนี่ย ให้เอาทั้งสองคนที่เล่นเสร็จแล้วนะครับ ไปไว้ด้านขวาครับ มันคือ cooldown เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากที่สองคนนี้เล่นเสร็จเนี่ยการ์ดใบนี้ก็คือเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็จะทิ้งไปอ่ะทิ้งไป แล้วก็เปิดการ์ดใบใหม่ขึ้นมาฟึบ อ่า แต่สังเกตนะครับว่าการ์ดใบนี้เนี่ย เราเนี่ยจะจะไม่มีสีเหลืองสีเขียวมาจอยด้วยละเพราะว่าเขาก็ cooldown อยู่ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาเพิ่งเพิ่งเล่นไปดังนั้นตานี้จะมีแค่สีแดงกับสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับที่จะได้เล่น ซึ่งพวกเขาก็อาจจะผ่านได้เพื่อรอใบถัดไปเป็นไปได้เหมือนกัน อ่าแต่ถ้าเกิดเขาเล่นเนี่ย เขาก็จะต้องไปใส่เหมือนกันอย่างนี้อย่างนี้อ่าขอโทษนะครับความจริงต้องเป็นสีน้ำเงินก่อนก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เสร็จแล้วเขาก็เอาไปไว้ด้านขวาแล้วสีเหลืองสีเขียวกลับมาแล้วก็เปิดใบถัดไปเหมือนกัน นะ อันนี้เลยจะเป็น flow เกมที่เป็นจุดเด่นของเกมซีรีส์ Coin นะครับซีรีส์ Coin ของ CUBA LIBRE มากๆเลยเพราะว่ามันจะใช้การ์ดเนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าใครจะได้เล่นอะไรตอนไหนแล้วก็เมื่อ ผู้เล่นคนหนึ่งเลือกเล่นแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อผู้เล่นคนถัดไปที่จะต่อจากเขาอีกแล้วมันก็เลยจะต้องมีการคุยกันเฮ้ยตานี้ขอเล่นก่อนได้ไหมตานี้ฉันฉันไม่เล่นได้ไหมตานี้ตาหน้านายอะไรก็ว่าไปอ่าอันนี้คือไอเดียสำคัญระบบกลไกสำคัญของ Coin เลยครับ ทีนี้เออผมลืมเปิดการ์ดใบต่อไปใช่ไหมไหนลองเปิดดูซิปึ๊บ อ่า เหมือนกันแปลว่าเราก็จะได้เห็นอนาคตนิดหนึ่งดังนั้นบางสีเนี่ยเขาก็อาจจะบอกว่า เอฉันรอการ์ดใบหน้าดีไหมเพราะว่าการ์ดใบหน้าฉันจะได้เริ่มเล่นก่อนจะได้เล่น action อะไรก็ได้ที่ฉันอยากจะเล่นประมาณนี้ อ่านะครับ โอ้ การ์ดใบต่อมาที่ต้องอธิบายเลยคือการ์ด propaganda ครับมันคืออะไรครับที่จริงการ์ด propaganda เนี่ยถ้าเกิดเหมือนกับ boardgame เปรียบเทียบกับ boardgame อื่นๆเนี่ยมันก็คือเป็น เช็ค ว่ามีใครชนะหรือยังครับถ้าเกิดการ์ดนี้โผล่มาเมื่อไหร่เนี่ยเราจะเช็คทันทีเลยว่า victory condition ของฝ่ายไหนเนี่ยมันถึงหรือยังอย่างเช่นฝ่ายสีน้ำเงิน ถึง สิบเก้า หรือยัง support ฝ่ายสีแดงถึง สิบหก หรือยัง ถ้าเกิดฝ่ายไหนถึงเนี่ย ก็จะชนะไปเลยในรอบนี้ครับผม แต่ถ้าเกิดถึงแล้วแต่การ์ดใบนี้ยังไม่มาเนี่ยก็จะยังไม่ชนะเหมือนกันครับ เพราะว่าต้องรอต้องรอนะฮะถึงจะถึงจะได้นั้นมันก็จะต้องมีการแบบเอ๊ะมีคนนี้นำแล้วก็ต้องช่วยพยายามดึงเข้ามาหรืออะไรก็ว่าไป เอาละครับทีนี้ผมก็คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเห็นภาพรวมของเกมในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยใน action ต่างๆที่แต่ละฝ่ายทำได้เนี่ยมันจะมีตารางของมันแบบละเอียดมากเลยครับว่าเฮ้ยใครทำอะไรได้บ้างมี action อะไรได้บ้าง อย่างเช่น ฝ่ายรัฐบาลอาจจะมี Air Strike ก็คือแบบสั่งเครื่องบินยิงเลย ในขณะที่ฝ่ายสีแดงฝ่ายกองโจรเนี่ยอาจจะมีแบบพลิกทหารขึ้นมาเพื่อปั่นป่วนให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมันกลายเป็นมันเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน เอ้ยเปลี่ยนโทษทีครับเปลี่ยนจากสีแดงอ่อนเป็นสีแดงเข้มอะไรแบบเนี้ยคือมันจะมีรายละเอียด action เยอะมากที่ผมคิดว่าอาจจะอธิบายในในวันนี้เนี่ยไม่ไหว เพราะว่ามันจะครอบคลุมรายละเอียดเยอะเกินไปอ่าดังนั้นอันนี้อาจจะขอเก็บไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เห็นภาพกันแล้วนะครับว่า boardgame CUBA LIBRE เนี่ยมันเล่นยังไงบ้าง ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็มาชวนผมไปเล่นด้วยได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยชอบเล่นเกมนี้มากเลย แต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นเท่าไหร่ ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะจากลากันไปเนี่ยผมก็อยากจะบอกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยชอบเกมประวัติศาสตร์อย่างเช่นเกม CUBA LIBRE มากๆ นั่นก็เพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกว่า boardgame ที่มันเกี่ยวข้องประวัติศาสตร์เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยได้ลองไปสวมบทบาทเป็นคนที่ต้องตัดสินใจในเหตุการณ์สำคัญสำคัญในยุคนั้นครับ ได้เจอกับเงื่อนไขต่างๆ มากมายที่พวกเขาต้องเจอ เราก็จะได้ดูว่าเออถ้าเกิดเป็นเราเนี่ยเราจะตัดสินใจเหมือนหรือต่างกับเขายังไงบ้าง และแน่นอนผมคิดว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่มีถูกหรือผิดชัดเจนนะครับ ผมเชื่อว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีไว้เพื่อเข้าใจไม่ได้มีไว้เพื่อตัดสิน แต่ว่าเราเนี่ยก็อาจจะเอาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมาใช้ประกอบการตัดสินใจเพื่อให้เราสามารถที่จะพาพวกเราทั้งหมดเนี่ยไปสู่อนาคตที่ดียิ่งขึ้นได้ ก็ฟังดูซีเรียสมากเลย แต่ก็หวังว่าจะได้เล่น boardgame เยอะๆเลยครับในปีนี้ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนได้เล่น boardgame เยอะๆเช่นกันครับ หวังว่าเราจะได้เจอหน้ากันเร็วๆนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยครับผม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ